สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสภาษาอังกฤษกับครูเกตมณีอีกครั้งนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง Asking and saying name นะคะ คือการสนทนาและการถามตอบชื่อนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้นะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาจากคลิปที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go. เรามาทบทวนเนื้อหานะคะ เรื่องการทักทายและการบอกลากันเลยนะคะ ระหว่างที่คุณครูนะคะ ทบทวนคำศัพท์นักเรียนอย่าลืมออกเสียงตามไปด้วยนะคะคำแรก Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็น Hello สวัสดี ใช้ทักทายเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกัน Hi สวัสดี ใช้ทักทายเพื่อนที่สนิทสนมกันแล้ว คำบอกลา Goodbye ลาก่อน Good night ราตรีสวัสดิ์สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสนทนาและการถามตอบชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ระหว่างที่คุณครูสอนนักเรียนอย่าลืมออกเสียงตามไปด้วยนะคะ ในการถามชื่อนะคะ เราจะถามด้วยประโยคภาษาอังกฤษที่ว่า What's your name? What's your name? แปลว่า คุณชื่ออะไร เวลาเราตอบ เราจะตอบเป็นภาษาอังกฤษว่า My name is. My name is แปลว่า ฉันชื่อ นะคะ และตามด้วยชื่อของเรานั่นเอง ตัวอย่างเช่น What's your name? My name is สมชาย แปลว่า คุณชื่ออะไร ฉันชื่อสมชาย ต่อไปเป็นประโยคการทักทายทำความรู้จักกันนะคะ คือคำว่า Nice to meet you. Nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักคุณ และเวลาเราตอบ เราจะตอบว่า Nice to meet you too. Nice to meet you too แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันสำหรับงานของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ขีดเส้นข้างหน้านะคะ และเขียนเนื้อหาที่เราเรียนกันไปวันนี้นะคะ เรื่องการสนทนาและการถามตอบชื่อนะคะ ดังที่ครูขึ้นให้บนจอเลยนะคะ หรือถ้าใครมองไม่ชัด สามารถดูในใบงานที่ครูแจกไปให้นะคะ เมื่อนักเรียนเขียนประโยคภาษาอังกฤษที่เราเรียนไปวันนี้เรียบร้อยแล้ว มีอีกหนึ่งงานนะคะ ไม่ยากเลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคภาษาอังกฤษนะคะ บอกชื่อตัวเองนะคะ ดังที่ครูขึ้นให้บนจอนะคะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนแปะรูปตนเอง หรือวาดรูปตนเองก็ได้นะคะ และเขียนประโยคนะคะ ใต้รูปภาพว่า My name is My name is ตามด้วยชื่อตนเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อนักเรียนทำสองงานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย และเขียนชื่อชั้น นามสกุล เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนประโยคภาษาอังกฤษนะคะ เรื่องที่เราเรียนไปวันนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งรูปให้คุณครูตรวจในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.